สวัสดีครับ พบกับผมช่องเอ็มจิ.ลุกฟ้อนออนทัวร์ วันนี้มาเปิดคลิปที่กล้วยด่าง เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วฮิตมาก ราคาแพง แต่ตอนนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติ นี่อยู่บนเทือกเขาพระอินทร์ วันนี้ฝนตกแต่เช้า ตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้ว อากาศดีมากบนเขา กลางคืนมีเย็น ได้ห่มผ้า ไม่ได้เปิดพัดลมแล้วกลางคืน องศา อากาศน่าอยู่ประมาณ 26 องศา บนเขานี่อากาศดี วิวทิวทัศน์สวยงาม มองลงไปเห็นเขื่อนอยู่ข้างล่าง อ้าว วันนี้สุกทั้งเครือ
แม่นหลวงพี่นี่ รูปหนึ่ง แม่น แม่นหลวงพี่
จะเป็นต้นไม้พยุงอยู่ แต่ว่ามีกล้วยด้วย แขวนกล้วยไว้ ก็เป็นลานธรรม วิวทิวทัศน์สวยงามมาก มีพันธุ์ไม้หลากหลายบนเขานี้ แต่ที่เยอะสุดก็เป็นไม้พยุง กับแมลงก็เยอะ งูก็เยอะ ถ้าใครไม่ชอบงูก็อยู่ลำบากหน่อย เพราะงูพิษเยอะมากบนเขา แต่อากาศดี อากาศดีมากบนเขานะ ยิ่งฝนตกนี่ยิ่งอากาศดี แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะหนาวมาก ใส่เสื้อสี่ห้าตัวไม่อุ่น ผ้าห่มสองผืนก็ยังไม่อุ่นเลย แต่หน้าร้อนก็พออยู่ได้ เพราะมีลมโกรก วิวทิวทัศน์สวยสดงดงามมาก ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวได้ ทางด่านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี ถนนหนทางสะดวกสบาย รถโดยสารก็มี มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นเขื่อนอยู่ไกลๆ นู่น สวยสดงดงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้